วันนี้นะครับเรามาอยู่กับ Router Wi-Fi 6 จากทาง ASUS กันนะครับ ตัวนี้ก็มาชื่อว่า ZenWiFi XD5 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Wireless แบบ Dual Band นะครับ bandwidth จะอยู่ที่ 3,000 ความกว้างของสัญญาณนะครับก็อยู่ที่ 160 เมกะเฮิรตซ์แล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับ RAM 512 ROM 128 เมกการใช้งานและประสิทธิภาพจะเป็นยังไงไปดูกัน อุปกรณ์ในกล่องนะครับที่ให้มานะครับหลักๆ ก็จะมีอะแดปเตอร์ 2 ตัวนะครับก็ตาม device ของเขานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอะแดปเตอร์ขนาด 12 โวลต์ 1.5 แอมป์นะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือหัวนะครับที่ให้มาถึง 3 แบบด้วยกันนะครับจากทาง ASUS สายแลน1เส้นนะครับแล้วก็พุกสำหรับยึดผนังนะครับอีก 2 ชุดด้วยกัน แล้วก็ document ที่เราไม่ค่อยได้สนใจอ่านมันอยู่แล้วนะฮะตัวเครื่องด้านหน้านะครับก็มีขนาดเล็กกระทัดรัดตามที่เห็นเลยถ้าเทียบกับมือผมก็ค่อนข้างที่จะเล็กมากๆนะครับโลโก้ ASUS อยู่ทางด้านล่างตรงนี้เป็นสีทอง ไฟแดงสถานะของเขาจะอยู่ทางด้านล่างตรงนี้นะครับก็ลองสังเกตกันดูแล้วกันมันค่อนข้างที่จะมองยากอยู่นะเพราะว่าจริงๆแล้วปกติอะถ้าเป็นไฟอย่างเงี้ยมันจะเป็นเหมือนแบบว่าสีขาวขุ่นๆนะครับแต่ว่าตัวนี้เขาออกแบบมาค่อนข้างดีนะครับก็คือกลืนไปกับตัว เราเตอร์ของเขาเลยนะครับด้านบนนะครับก็จะมีช่องระบายอากาศอยู่รอบๆตรงนี้นะครับแล้วก็ลายตรงกลางนี้ก็จะเป็นลาย brushed อลูมิเนียมด้านล่างของตัวเครื่องนะครับก็มียางรองกันลื่นทั้งหมด 4 จุดนะครับแล้วก็ตามด้วยอันแรกเลยจะเป็นปุ่ม Reset Switch นะครับแล้วก็ถัดไปเนี่ยก็จะเป็นพอร์ต WAN นะครับหรือ LAN ก็ได้ แล้วถัดไปก็เป็น LAN เหมือนกันนะครับก็คือเอาง่ายๆว่ามี 2 ช่องนะครับสำหรับ RJ45 DC in 1 ช่องปุ่ม WPS อยู่ทางด้านนี้นะครับแล้วก็ Wall Mount นะครับสำหรับจุดยึดตรงนี้ก็มีทั้งหมด 2 รู สำหรับการใช้งานเริ่มต้นนะครับก็ง่ายๆนะครับ คุณจะใช้มือถือก็ได้ที่เป็น ASUS Router นะครับหรือว่าจะใช้ Web Interface ก็ได้นะครับ ก็ตรงนี้ผมใช้เป็น Web Interface บน PC นะฮะ เข้ามาถึงนะครับก็ create new network เลยนะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าให้เปิดทั้งคู่นะครับ แล้วก็เสียบขา WAN ให้เรียบร้อย แล้วก็เราก็เลือกนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ตั้ง SSID นะครับ ตรงนี้ผมจะตั้งเป็น XD5 ตั้งรหัสให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตั้งรหัสล็อกอินนะฮะ เท่านี้ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้ว กรณีที่เรามีเราเตอร์ ASUS ตัวอื่นอีกนะครับ แล้วเราต้องการมาทำ mesh ด้วยเนี่ย เราก็สามารถกด search ได้จากตรงนี้เลยเช่นกันนะครับ แล้วถ้ามันเจอก็สามารถกดทำ mesh ได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีก็กด finish ไปครับ เข้ามาถึงหน้าแรกแล้วนะครับ ก็หน้านี้จะเป็นหน้าสถานะหลักนะครับ ก็จะบอกสถานะอินเทอร์เน็ต แล้วก็ตัวเครื่อง แล้วก็ client ที่ connect อยู่ Status นะครับ หลังจากที่เปิดเครื่องขึ้นมานะครับ ก็จะเห็นว่า CPU ตรงนี้มีทั้งหมด 4 core นะฮะ แล้วก็ RAM 512 เนี่ย ตอนนี้เหลือให้ใช้งานอยู่ 331 ก็ถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะฮะ AI Mesh นะครับ ต้องการมา add ตอนหลังก็สามารถ add จากตรงนี้ AI Protection นะครับ ก็มีมาให้ใช้งานนะครับ ก็จะเป็นจากทาง Trend Micro อีกเช่นเดิมนะครับ Parental Control มีมาให้ใช้งาน QoS หัวข้อ WAN นะครับ มาดูกัน DMZ Zone นะครับ ก็ยังมีมาให้ใช้งาน Dynamic DNS มีมาให้ใช้งาน ก็น่าจะเหมือนกับเราเตอร์ ASUS ตัวอื่นนะครับ ไม่ได้ตัดแต่อย่างใด Amazon Alexa สามารถเปิดได้จากตรงนี้ VPN ก็มี 3 ตัวนะครับ PPTP OpenVPN IPsec แล้วก็ VPN Fusion ตัวนี้ Firewall นะครับก็มีมาให้ตามปกตินะครับ สูงสุดที่ 128 rule เช่นเดิมนะครับ Operation Mode นะครับก็จะมี 3 โหมดด้วยกันคือ Wireless Router Mode Access Point แล้วก็ AI Mesh Node นะครับเฟิร์มแวร์ที่ผมใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเฟิร์มแวร์ตัวนี้เลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับฟีเจอร์หลักๆ ตัวนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ก็เป็นเราเตอร์ตามปกติพื้นฐานทั่วๆไป ตอนนี้เราจะมาทดสอบ Mesh กันนะครับ ก็คือว่าตัวแรกของเรานะครับที่เป็นตัวหลักเนี่ยก็จะอยู่บนชั้น1นะครับ แล้วก็ตอนนี้ที่เราถ่ายกันอยู่บนสตูดิโอตรงนี้นะครับ ก็คือชั้น 3 นั่นเอง โดยปกติแล้วนะครับ ก็จะไม่มีเราเตอร์ตัวไหนที่วางชั้น1นะครับ แล้วผมมาเล่นชั้น 3 ตรงนี้ได้เลยนะครับ ไม่มีทางแน่นอนนะครับ แต่ว่าทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบดูโดยที่เอา Mesh Wi-Fi อีกตัวนะครับ มันจะมีสัญญาณอยู่ตรงหน้าห้องสตูดิโอตรงนี้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ไปวาง แล้วก็ลอง test กับโน้ตบุ๊กเนี่ยระยะห่างจากตัว Mesh ตัวที่2นะครับ จะห่างอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 5 เมตรตรงนี้นะครับ แล้วก็ลองมาดูกันว่า speed จะได้เท่าไหร่ ตอนนี้นะครับอย่างที่เห็นเลยก็คือผม connect ผ่านเจ้าตัว Mesh แล้วนะครับ หรือว่าผ่าน node นั่นเองนะครับ ก็คือว่าตัวหลักตัวนี้ไม่มี Client Connect อยู่นะครับ เครื่องนี้นะครับก็จะมีเนี่ยนะครับจะเห็นอยู่ว่าเครื่องที่ผมเชื่อมต่อคือเครื่องนี้เลยที่อัดอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวมา speed test กัน ว่าถ้า Connect ผ่าน node เนี่ยจะได้ที่ speed เท่าไหร่ ผลทดสอบ speed นะครับที่ 5 เมตรก็ได้อยู่ที่ 981 อัปโหลดอยู่ที่ 873 ถัดมาด้วย 10 เมตรนะครับ 782 แล้วก็อัปโหลด 332 ที่ 15 เมตรนะครับ 693 อัปโหลด 261 นะครับ ที่ 20 เมตรนะครับ ได้อยู่ที่ 391 อัปโหลดได้อยู่ที่ 142 ตัวนี้ถือว่าค่อนข้างดีนะครับในระยะ 20 เมตร 25 เมตรนะครับจะเหลืออยู่ที่ 77 อัปโหลด 20 แล้วก็ที่ 30 เมตร ดาวน์โหลด 24 อัปโหลด 1 นะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับ ถึงตัวนี้มันจะเป็นตัวเล็กนะครับ แต่ว่าทำประสิทธิภาพการใช้งานออกมาที่ระยะประมาณ 20 เมตรเนี่ยได้ค่อนข้างดีเลย
ก่อนจะไปสรุปกันนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ
เจ้าตัว ZenWiFi XD5 ตัวนี้นะครับก็ทำประสิทธิภาพการใช้งานได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับที่ระยะ 20 เมตรที่ผมพูดไปนะครับมันก็ยังทำประสิทธิภาพได้ speed ที่ดีอยู่นะครับการใช้งานอื่นๆนะครับการต่อ Mesh Wi-Fi เนี่ยแน่นอนครับว่าแต่ละบ้านไม่เหมือนกันนะครับจุดอับสัญญาณไม่เหมือนกันนะครับอย่างที่ผมทดสอบเมื่อกี้ถ้าคุณไปทดสอบที่บ้านคุณเองอาจจะได้สูงมากกว่านี้อีกก็ได้นะครับก็มันแล้วแต่ว่าจุดไหนมันดีที่สุดนะครับก็เราต้องหาจุดที่มันดีที่สุดในการตั้ง node ตัวที่ 2 ให้ดีนะครับแล้วเราก็จะเจอสัญญาณ Wi-Fi ที่ดีที่สุดนะฮะก็อย่างนี้ตัวใครตัวมันนะครับว่าใครจะตั้งดีมากดีน้อย แต่ว่าแนะนำว่ายังไงก็ต้องหาจุดให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็ทดสอบคอยทดสอบ speed ดูว่าเอ้ยมันดีหรือยังเขาเท่าที่เราพอใจหรือยังนะครับส่วนการใช้งานอื่นๆนะครับแน่นอนครับว่าการใช้งาน Mesh Wi-Fi เนี่ยเป็นการเชื่อมต่อข้อมูลแบบ Wi-Fi นะครับตัวแรกมาหา node ตัวที่2เนี่ยคือเขาจะส่งสัญญาณ Wi-Fi เข้าหากันแน่นอนครับว่า speed ตัวที่ 2 มันจะตกอยู่แล้ว ในกรณีที่คุณอยากได้ speed เต็มนะครับแบบที่ผม test ในทีแรกก็คือว่าเอ้ยจากตัวเดียวเลยนะครับไม่มีการส่งสัญญาณต่อเนื่องกันเป็น node อย่างนี้นะครับแนะนำว่าให้เดินสายแลนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยแน่นอนครับว่าคุณอยู่ชั้น 3 ก็จะได้ speed เต็มเหมือนชั้น 1 หรือว่าอะไรอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นการเดินสายแลนวิ่งขึ้นมาหากันเองนะครับก็คือเดินจากสายแลนตัว Master นะครับมาหาตัว node เท่านั้นเองนะครับชั้น 3 คุณได้ speed เต็มอย่างแน่นอน ขนาดตัวของเขานะครับค่อนข้างเล็กทีแรกผมก็คิดว่าเอ้ย speed อาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันก็เกินคาดจริงตัวนี้นะครับเสาอากาศภายในตัวของเขาก็เป็นแบบ2x2 นะฮะก็ตัวนี้นะมันก็มีทั้งที่ผมดูในหน้าเว็บนะมันก็มีตัวสีดำแล้วก็ตัวสีขาวก็แล้วแต่ว่าคุณบ้านคุณเหมาะกับสีดำหรือสีขาวนะฮะก็ลองเลือกซื้อกันดูนะครับสำหรับราคาเจ้าตัวนี้จะอยู่ที่ 8,999 บาทนะครับ